หมู่เจ้าอยู่นี่บ่
บ้านบ่ได้บ้านแม่ใหญ่แม่ใหญ่
ไม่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 
โอ้
เขาเจ้ามาอยู่นี่หลังเก่า
เออ
อิหยังนี่ปลา
ตา
เอามาแต่พุ่นบ่
มาแตะพุ่นล่ะ
นี่มาเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงกันนอน
อืม
เออเออ
อันไม่ง่ายไม่รู้ไปหรอก
ปลาอยู่ไสนี่อยู่ไสนี่
เพิ่นย้ายมาอยู่ทางข้าง
มา
น้องพ่อ
นี่มามามันไม่หลายบ่อน
หนองพอก
เออเพิ่นซื้อเพิ่นได้ฝรั่ง
น้องปอกมาเยี่ยมญาติ
อันนี้อันนี้ไอ้แอนเลี้ยงงูเลี้ยง
บ้านบ่บ่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่นี่
บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไอ้แอนมามาเกี่ยวมา
อืม
บ่บ่มา
เออ
บ้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่
นี่ละบ้านอยู่น้ำกันนะเนื้อกันนะไม่เกี่ยวนะ
อยู่
มื้อนี้ตกไกลคักพี่น้องเจ๊ตู่ตกฮอดหนองพอก
เออ
มาหนองพอกมัน
บอกว่าบอกว่า
อันทางนี้เฮ็ดหยังซั่นนี่ทางนี้
ไอ้โฟมไอ้โฟมเออมันนะ
ทางพี่ก็ขัวจิโปมจิโปมบ้านเฮาเคยเห็นบ่นี่
บ่
อืมอืม
พุ่นน่ะพี่น้องจิโปมจิโปม
ไอ้โฟม
อืม
ตามเลขมันไม่อย่างมันไม่เลขแน่น
อืม
เออแม่นอยู่เจ้าได้เลขตัวใดยาย
อืม มันอือเลขแน่น
บ่ได้ซื้อเลขบ่ฝัน
มาตามเลขอะไรมันตามบ่
บ่ฝันบ่
บ่
บ่ฝันบ่ฝันพี่ผู้ฝัน
เออผู้ฝันน่ะบอกแห
อือมันกันอือ
เจ้าฝันว่าเจ้าได้กินน้ำแม่น
น่
แม่ได้กินแล้วแม่ได้กินแล้วนึกแปลกแม่นึกหาซื้อนั้น
บ่ <laughs> หนึ่งแปดแปดหนึ่งห้าม
แปด
อืมอืม
ซื้อนำคือเก่าพี่น้อง
อืม
เอามาเบิ่งจิโปมกัน
อืมอืม
พุ่นน่ะ
อืมอืมนั้นอืม
ทางนี้เพิ่นแม่นปลาเอ้า
อืม
ตอนเอาขึ้นรถคือจั่งแตกหยาบๆอยู่มันตายบ่
เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่ตายเลย
มันตายไปแล้ว
อืม
มันไก่จืดมันว่าจืดมันบอกมัน
ว่าเพิ่นเบิดได้นี่มองไว้ดินี่
เออ
อืม
อืม ว่าจืดไอ้
อยู่ว่าจีว่าเพิ่นเอาสิมักกันเออตู้เย็นไว้เพิ่นเพิ่นสิหมก
มัน อืมอืม
บ่ได้พ่อนี่เด้เพิ่นยัง